ต่อไปก็จะเป็นการเล่นห้องที่5นะครับ ห้องที่5เนี่ยนะครับเราจะจับนะครับ คอร์ด A minor นะครับจับแบบเต็มนะครับโดยที่เราจะดีด นะครับ3สายบนหรือว่า4สายบนก็ได้นะครับ หรือว่าจะจับแบบคอร์ดย่อก็ได้นะครับ ผมจะจับคอร์ดย่อก็คือใช้นิ้วชี้กดสายที่6นะครับบาร์ที่5ไว้แล้วก็ใช้นิ้วก้อยนะครับหรืออาจจะเป็นนิ้วกลางนิ้วนาง นะครับก็ได้ในที่นี้ผมใช้นิ้วก้อยนะครับกดสายที่5นะครับบาร์ที่7เอาไว้นะครับ ลักษณะนี้นะ ผมจะตีนะครับห้องที่5เนี่ยจะตีลงอย่างเดียว8ครั้งนะครับ นับเป็น1ห้องนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับอันนี้คือในส่วนของห้องที่5นะครับต่อไปห้องที่6นะครับ ผมจะทำการตีลงเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4 5แต่ตีแค่5ครั้งนะครับ แล้วอีก3ครั้งนะครับของห้องที่6เนี่ยให้ทำการสไลด์มาเล่นคอร์ด C นะครับ จะจับคอร์ด C เต็ม ก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมก็จะย่อเหมือนเดิมนะครับโดยที่นิ้วชี้อยู่ที่บาร์ที่8นะครับแล้วก็นิ้วก้อยอยู่บาร์ที่10นะครับแล้วก็เล่นจังหวะ6 7 8นะครับ ผมจะทวนอีกทีในส่วนของห้องที่6นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับอันนี้ก็ครบ นะครับห้องที่6นะครับต่อไปห้องที่7นะครับ ห้องที่7นี่ก็คือนะครับให้เราทำการสไลด์มานะครับ เล่นคอร์ด G นะครับ คอร์ด G นะครับ จะจับแบบเต็มๆก็ได้นะครับ จะจับแบบย่อก็ได้นะครับ การจับแบบย่อนี้ก็ให้ดีดเฉพาะ2สายบน2สายบนนะครับก็คือสายที่6กับสายที่5นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของคอร์ด G เนี่ยนะครับ ก็ให้ดีด นะครับ ตีลงอย่างเดียวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็จะครบ ในส่วนของห้องที่7นะครับต่อไปห้องที่8สไลด์มาตำแหน่งเริ่มต้นนะครับก็คือ A minor นะครับ แล้วก็ดีด1 2 3 4 5 6 7 8นะครับอันนี้คือในส่วนของห้องที่8นะครับต่อไปห้องที่9นะครับห้องที่9ก็เหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับตำแหน่งก็เป็น A เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปห้องที่10นะครับ ห้องที่10จะเหมือนกับนะครับห้องที่6นะครับก็คือนะครับให้เราตีลงอย่างเดียวนะครับ1 2 3 4 5นะครับจากนั้นสไลด์มาเล่น นะครับคอร์ด C นะครับแล้วก็ตี6 7 8 นะครับ ก็จะครบห้องนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8ครับต่อไปห้องที่ 11 นะครับ ห้องที่ 11 ก็คือนะครับ ให้เรากลับมาเล่นที่นะครับคอร์ด G นะครับ แล้วก็ตีลงอย่างเดียว 8 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องที่ 12 นะครับ ก็คือกลับมาเล่น นะครับ A minor นะครับ ตีลงอย่างเดียว 8 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ผมจะทวนตั้งแต่เริ่มนะครับ ตั้งแต่ห้องที่ 1 มานะครับ ก็คือดีดสายที่ 6 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ห้องที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 ห้องที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 ห้องที่ 4 1 2 นะครับ ดีดสาย 6 นะครับ 1 2 จากนั้นดีดสาย 4 ครับ พร้อมกับสไลด์นะครับ 3 3 3 นะครับ 4 5 6 7 8 ต่อไปห้องที่ 5 ก็เริ่มจับคอร์ดนะครับ แล้วก็ตีลงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ต่อไปห้องที่ 6 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปห้องที่ 7 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปห้องที่ 8 นะครับ สไลด์มา ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ห้องที่ 9 1 2 3 4 5 6 7 8 ห้องที่ 10 1 2 3 4 5 แล้วก็สไลด์ไปคอร์ด 4 6 7 8 นะครับ จากนั้นสไลด์ไปคอร์ด G นะครับ ก็เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องที่ 11 นะครับ ต่อไปห้องที่ 12 ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ จากนั้นก็ทำการขึ้นเพลงนะครับ เราจะเล่นนะครับ A minor ตรงตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ เริ่มเล่นนะครับตำแหน่งที่ เป็นคอร์ดนอกเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ถนัดนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับของการเล่นในเพลงนะครับก็อาจจะมีบางท่อนนะครับ ในส่วนของท่อนที่2นะครับก็อาจจะมีการเล่นเน้นจังหวะนิดนึงนะครับ ก็คือตีลง นะครับลักษณะนี้นะครับก็ลองเอาไปฟังนะครับจากเพลงดูนะครับแล้วก็ พยายามลองเล่นตามดูนะครับผม ก็คิดว่านะครับค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวก็ได้เองนะครับผม นะครับคงไม่ยากเกินความพยายามนะครับผมก็ลองดูนะครับผมขอบคุณมากครับ